สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับต้อนรับเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ อ่าวันนี้ก็จะขอติดกระแสหน่อยนะอย่าว่ากันนะอ่าขอติดกระแสเขาหน่อยกระแสเขากำลังดังๆนะช่อง vip ก็จะมานำเสนออ่าเลขที่เขาดังๆนั่นแหละเจ้าที่ดังๆตอนนี้ใครรู้ไหมอืม ไม่อยากบอกให้บอกเนี่ยบอกน้อยๆกันแล้วกันนะอ่าอันนี้นี่ นี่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  ใครนะเลขใครนะ ที่มีคำว่าน้ำอ่ะ น้ำอะไรน้ำบาดาล มีแล้วก็มีเลขด้วยเลขสองอ่าให้ใบนะ มีคำว่า มีคำว่ามารดาหนึ่งละให้ใบคำก่อนนะ ที่เลขให้แม่นแม่นงวดที่แล้วอ่ะเออเกตสองสองเกตอะไรรางวัลที่หนึ่งนะเออที่คนดังๆให้ใบชื่อนะ มีคำว่ามารดา มีคำว่าเลขด้วยเลขสอง เลขสามเลขสี่เลขห้านี่แหละ แล้วก็มีคำว่า ดินน้ำลมไฟอ่ะ รวมกันแล้วอ้าวให้สมาชิกใบใบสิชื่ออะไร หวย หวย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 แม่น้ำหนึ่งนะครับอ่าหวยแม่น้ำหนึ่ง อ่าช่อง vip ก็ขอติดกระแสกับเขาหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะอืมก็เขาให้เลขมาแล้วงวดนี้ก็จะเอามาให้สมาชิกดูบ้างเผื่อมันชนกับเลขของอาจารย์นะอ่าถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มในอะไรเนี่ยมันชนกับเลขบนหรือเลขล่างก็ได้อยู่ในนั้นอ่ะจัดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะชนหรือเปล่าเขาก็เข้าไปดูนะครับสำหรับหวยแม่น้ำหนึ่งมาแล้วนะครับ อ่าคอยดูนะว่าจะชนกันกับของอาจารย์ไหมอ่าของอาจารย์ก็ ของเขา ก็ดังเหมือนกันนะแม่น้ำหนึ่งดังพอสมควรดังมากด้วยยิ่งมาดังงวดที่แล้วเพราะว่ามีคนเอาไปเทียบถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยก็ ก็เลยอาจารย์ก็ติดตามสถานการณ์เหมือนกันในวงการนี้ว่างั้นเถอะก็เขาเพิ่งจะออกมาเมื่อกี้เนี่ยเลขของแม่น้ำหนึ่งก็เป็นเลขอะไรก็ขอเชิญชมได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะอ่าเพราะว่า ของเขากับของเรา มันจะชนกันไหมแล้วก็ถ้าชนกันก็จัดเน้นๆถ้าไม่ชนกันก็จับมัดกันนะจับมัดกันเอาเด่นมัดจับมัดกันมันของเราอาจจะเฉียวของเขาอาจจะเฉียวก็ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่างวดที่แล้วมันดังของแม่น้ำหนึ่งงวดนี้มันอาจจะ อาจจะก็ได้นะอาอาจจะให้คิดเอากันแล้วกันนะครับ เลขของแม่น้ำหนึ่งมีอะไรบ้างดูสิ จิ๊กอ่านี่แหละมีเท่านี้แหละอ่า เลขที่เขาจุดธูปได้แล้วเนี่ย สี่สองแปด ศูนย์แปดนะเอาไปพิจารณาดูนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะ ช่อง vip จะได้ดังด้วยไงประมาณนี้เกาะกระแสก็ขอขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ งวดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันอีกนะครับรวยๆรวยๆขอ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 บพระคุณนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะ